มติครม.ไฟเขียวจ่ายเงินเยียวยาประกันสังคมให้กับผู้ประกันตนมาตรา 33 มาตรา 39 และมาตรา 40 ใน 9 สาขาอาชีพในพื้นที่ 13 จังหวัดสีแดงเข้ม ซึ่งจากเดิมที่ครม.ได้มีมติเห็นชอบ อนุมัติจ่ายเงินเยียวยาประกันสังคมให้กับ 10 จังหวัดและขณะนี้ได้เพิ่มเติมอีก 3 จังหวัดนะคะก็ได้แก่จังหวัด กรุงเทพมหานครนครปฐมนนทบุรีปทุมธานีสมุทรปราการสมุทรสาครนราธิวาสปัตตานียะลาและสงขลาแล้วก็ได้เพิ่มอีก3จังหวัดที่ประกาศเป็นพื้นที่สีแดงเข้มก็คือจังหวัดอยุธยาชลบุรีและฉะเชิงเทรานะคะรวมทั้งหมดเป็น13จังหวัดที่จะให้มาตรการช่วยเหลือเยียวยาซึ่งประเภทกิจการที่จะให้ความช่วยเหลือมีอยู่9สาขาได้แก่ 1. กิจการก่อสร้าง 2. กิจการที่พักแรมและบริการด้านอาหาร 3. กิจการศิลปะความบันเทิงและนันทนาการ 4. กิจการบริการด้านอื่นๆ 5. สาขาการขนส่งและสถานที่เก็บสินค้าสาขาการขายส่งและการขายปลีก 6. การซ่อมยานยนต์ 7. สาขากิจกรรมการบริหารและบริการสนับสนุน 8. สาขากิจกรรมวิชาชีพวิทยาศาสตร์และกิจกรรมทางวิชาการ 9. สาขาข้อมูลข่าวสารและการสื่อสารซึ่งรูปแบบในการให้ความช่วยเหลือนะคะ 1. กลุ่มแรงงานและผู้ประกอบการที่อยู่ในระบบประกันสังคมได้แก่กลุ่มแรงงานตามมาตรา 33 ท่านจะได้รับเงินทดแทนในกรณีว่างงานเนื่องจากมีเหตุสุดวิสัยอันเกิดจากการระบาดของโควิด -19 ในกรณีที่ว่างงานไม่ได้ทำงานหรือนายจ้างไม่ให้ทำงานเนื่องจากว่าทางราชการได้มีคำสั่งปิดสถานที่เป็นการชั่วคราวก็จะได้รับเงินเยียวยาในอัตรา50%ของค่าจ้างรายวันสูงสุดไม่เกิน 7,500 บาทตลอดระยะเวลาที่มีคำสั่งปิดสถานที่ แต่ไม่เกิน 90 วันนะคะ และจะได้รับเงินช่วยเหลือเพิ่มเติมในอัตรา 2,500 บาทต่อคนจำนวน 1 เดือนเป็นการให้ความช่วยเหลือเพิ่มเติมจากการให้ความช่วยเหลือผ่านระบบประกันสังคม สำหรับผู้ประกอบการหรือนายจ้างม.33 นะคะจะได้รับความช่วยเหลือตามจำนวนลูกจ้างสูงสุดไม่เกิน 200 คนในอัตรา 3,000 บาทต่อคนจำนวน 1 เดือน และผู้ประกันตนตามมาตรา 39 และมาตรา 40 ที่มีสัญชาติไทยและยังคงประกอบอาชีพอยู่ในปัจจุบันจะได้รับความช่วยเหลือในอัตรา 5,000 บาทจำนวน 1 เดือน ในส่วนของผู้ประกอบอาชีพอิสระที่ไม่ได้เป็นผู้ประกันตนตามมาตรา 33 มาตรา 39 และมาตรา 40 นะคะและมีสัญชาติไทยและยังคงประกอบอาชีพอยู่ในปัจจุบันให้ท่านเตรียมหลักฐานเพื่อลงทะเบียนเป็นผู้ประกันตนมาตรา 40 กับสำนักงานประกันสังคมภายในเดือนกรกฎาคม 2564 นะคะเพื่อที่จะให้สามารถได้รับความช่วยเหลือในอัตรา 5,000 บาทต่อคนจำนวน 1 เดือน สำหรับกลุ่มผู้ประกอบการหรือนายจ้างที่มีลูกจ้างแต่ปัจจุบันไม่ได้อยู่ในระบบประกันสังคมให้ท่านดำเนินการดังนี้ กรณีที่เป็นผู้ประกอบการที่มีลูกจ้างให้ขึ้นทะเบียนนายจ้างในระบบประกันสังคมพร้อมทั้งขึ้นทะเบียนลูกจ้างเป็นผู้ประกันตนมาตรา 33 ในระบบประกันสังคมกับสำนักงานประกันสังคมภายในเดือนกรกฎาคม 2564 เช่นเดียวกันเพื่อที่จะให้สามารถได้รับเงินช่วยเหลือตามจำนวนลูกจ้างสูงสุดไม่เกิน 200 คนในอัตรา 3,000 บาทต่อคน และลูกจ้างที่มีสัญชาติไทยก็จะได้รับเงินช่วยเหลือในอัตรา 2,500 บาทต่อคนจำนวน 1 เดือนเช่นเดียวกันนะคะในส่วนของนายจ้างที่ไม่มีลูกจ้าง และยังไม่อยู่ในระบบประกันสังคมให้ท่านเตรียมหลักฐานสำหรับการลงทะเบียนเป็นผู้ประกันตนตามมาตรา 40 ในระบบประกันสังคมกับสำนักงานประกันสังคมนะคะภายในเดือนกรกฎาคม 2564 เพื่อที่จะให้สามารถได้รับความช่วยเหลือในอัตรา 5,000 บาทจำนวน 1 เดือน สำหรับผู้ประกอบการในระบบถุงเงินภายใต้โครงการคนละครึ่งและโครงการเราชนะซึ่งในปัจจุบันได้มี 5 กลุ่มก็คือร้านค้าประกอบด้วยร้านอาหาร และเครื่องดื่มร้านโอท็อป ร้านค้าทั่วไปร้านค้าบริการและกิจการขนส่งสาธารณะไม่รวมกิจการขนาดใหญ่นะคะ และไม่ได้ขึ้นทะเบียนไว้กับสำนักงานประกันสังคมเนื่องจากว่าไม่มีลูกจ้างก็ให้ผู้ประกอบการดังกล่าว ดำเนินการลงทะเบียนเป็นผู้ประกันตนตามมาตรา 40 เพื่อให้สามารถได้รับความช่วยเหลือในอัตรา 5,000 บาทจำนวน 1 เดือน สำหรับผู้ประกอบการในระบบถุงเงินที่มีลูกจ้างแต่ยังไม่อยู่ในระบบประกันสังคม ให้ท่านขึ้นทะเบียนนายจ้างในระบบประกันสังคมพร้อมกับขึ้นทะเบียนลูกจ้างเป็นผู้ประกันตนตามมาตรา 33 ในระบบประกันสังคมนะคะภายในเดือนกรกฎาคม 2564 เพื่อให้สามารถได้รับความช่วยเหลือ 5,000 บาทได้นะคะอันนี้ก็เป็นมติครม.ที่ได้เห็นชอบมาตรการจ่ายเงินเยียวยาประกันสังคมนะคะในของ 13 จังหวัดนะคะ สำหรับวันนี้ช่อง OM Channel ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจช่อง OM Channel ด้วยค่ะขอบคุณค่ะ